พี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้าวลูกตาล channel ค่ะ บรรยากาศเช้านี้พี่น้องเอ้ยหนาวหลาย15องศาจ้ะมื้อเช้านี้ ตอนนี้สายแล้วเนี่ยประมาณ8โมง8โมงกว่าแล้วค่ะ หนาวยังหนาวอยู่ค่ะพี่น้องหนาวมาอีกระลอกนึงแล้วจ้าอย่าลืมรักษาสุขภาพเด้อพี่น้องเด้อโอ้ย <coughs> หนาวอะไรจ้ะแต่ว่าสิดีขึ้นก็หนาวมาอีกพี่น้องดูอากาศก็ได้ ร่างกายคนเฮาเนาะบางครั้งมันก็ปรับ ตัวบ่ทันจ้ะเด็กน้อยไข้หลายป่วยหลายพี่น้องเอ้ยลูกหลาน ดูแลลูกหลานไปนำด้วยพี่น้องจ้า รถพ่อมอดก็จอดอยู่นี่ละพี่น้อง แต่มีอีกคันหนึ่ง ลอยเข้ามาบ้านมื้อเช้านี่จ้ะ ลอยเข้ามาบ้านอีก ช่วงบ่รู้ว่าตีใดพี่น้องตี 4หรือตี 5นี่ละมั้งฮอดบ้าน กลับขึ้นมาบ้านบ่รู้ว่าเราจะมาเปลี่ยนเอารถหรือจั่งใดเพราะว่าต้องเข้ากรุงเทพ ก็บ่แน่ใจว่าเข้ากรุงเทพ หรือจั่งใดเนาะบ่ทันได้เบิ่งคิวงานเดือนกุมภาอยู่พี่น้อง <coughs> บ่รู้ว่าเราสิมาเปลี่ยนเอารถบ่ ว่าติอาจจะได้ใช้ คืนมาบ้านเราแต่ก็ยังบ่ทันเต้น <coughs> กำลังว่าสิดีขึ้นพี่น้องเอ้ยมาไออีกบัดเนี่ย อากาศไม่แห้งอีก <coughs> เมื่อวานนี่ร้อนร้อนบ่ล่ะพี่น้องอากาศร้อนแต่ว่าเตยก็บ่สบายอยู่เนาะ อันนี้อั่น เมื่อคืนนี่ถึงลมแฮงบ่เนาะพี่น้องทางใดลมแฮงแหน่ เมื่อคืนนี้อยู่บ้านเตยลมแฮงหลายอู้ย ลมคักลมแหน่ ถ้าเป็นหน้าบักม่วงบักม่วงก็สิ คันบักม่วงเป็นหน่วยเลยบักม่วงก็คือสิหล่นล่ะพี่น้องเมื่อคืนเนี่ย ลมแฮงโพดโพ หนาวค่ะหนาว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 อากาศหนาว เด็กๆก็ไปน้องเต้ยไปโรงเรียนลูกตาลก็มื้อนี้ลูกตาลหยุดอีก1วันค่ะ คุณครูเข้าไปทำ อหย่างก็กิจกรรมอหย่างของคุณครูบุ อยู่กลุ่มอยู่เขตจ้ะ ลูกตาลก็เลยต้องได้หยุดเรียนอีก1วัน เดี๋ยวเข้าไปอ่านคอมเมนต์นะพี่น้องบางท่านแนะนำเตือนเกี่ยวกับว่าที่ว่าไอ ที่เตยไอเตยหยังนะพี่น้อง ให้กินยากินนั่น อิหยังเกาะใบชะพูใส่อิหยังแน่นไหม เตยเพิ่งเห็นใบชะพลูมื้อเช้าบ่ทันได้เฮ็ดกินพี่น้องขอบคุณหลายๆค่ะสำหรับคำแนะนำที่ให้เด้อพี่น้องเด้อที่บอกให้เฮ็ดเดี๋ยวจะลองเฮ็ดเบิ่งจ้ะ แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวสิได้ไปหาซื้อของ สำหรับท่านที่สั่งส้มเนื้อส้มหมูมาเด้อพี่น้อง มื้อนี้เตยจะเพราะว่าลุกขึ้นได้แล้วได้แน่แล้วก็จะลุกไปหาซื้อเนื้อซื้อหยัง วัตถุดิบมาเฮ็ดส้มเนื้อส้มหมูจัดส่งมื้ออื่นเด้อพี่น้องเด้อจัดส่งมื้ออื่นล่าช้าแหน่เพราะว่าช่วงนี้แต่บ่สบายปานใดเนาะ ขออภัยในความล่าช้าเด้อพี่น้องเด้อเป็นมื้ออื่นจัดส่งสินค้าทุกบ้านเด้อค่ะขอบคุณที่ยังให้การต้อนรับและสนับสนุนอยู่เด้อพี่น้องจ๋า ยายนุ่ยหัวล้านมามีแต่คนถามหายายนุ่ยหัวล้าน พูด เรามาฮอดมาเมื่อกี้นะพี่น้องเตือน <coughs> กำลังสิไปเฮ็ดธุระให้มันแล้วซั่นเด้พอดีเรามา นี่ค่ะให้เบิ่งบรรยากาศมื้อนี้พี่น้องอากาศหนาว ฮ้อนสิดีก็บ่ดีพี่น้องเอ้ยไข้ขึ้นอีกเป็นหวัดขึ้นอีก บัดนี้เดี๋ยวจะลองเฮ็ดที่ คอมเมนต์แนะนำเตยเข้ามาเนาะว่าให้กินใบชะพลูกับหอมแดงหนึ่งหัวแล้วก็กระเทียม1กีบเลยจ้ะเดี๋ยวจะลองกินเบิ่งเนาะพี่น้อง ขอบคุณทุกความห่วงใยเด้อพี่น้องเด้อ ถามแล้วว่า พี่ชายคนใหญ่ลุงเราสิได้เข้ามาต่อน้ำให้บ่ซั่นเด้พี่น้อง อันนั้นก็ไข้คือกันนั่นน่ะพี่ชายคนใหญ่น่ะก็ได้ ไข้สากันพี่น้องเอ้ย อยากรดน้ำต้นไม้อยากเฮ็ดให้มันเขียวมันชุ่มมันน่าอยู่แหมพี่น้องมันบ่มีน้ำรดหลายก็ได้ <coughs> ต้นนี้หัวก็สิเป็นดอกพี่น้อง โอ้พี่น้องจำคลิปก่อนๆได้บ่จ้ะ คลิปก่อนๆพู้นที่ว่าดอกบักม่วงมันออกช่อสั้นแล้วยายหนุ่ยแล้วว่าลมมันสิแฮงนะพี่น้อง <laughs> เมื่อคืนนี้ลมมาแฮงอีหลี ลมแฮงคักแฮงแหน่พี่น้อง มันดอกช่อมันสั่นอีหลีเด้อจ้ะ เนี่ย ช่อมันจะสั่นนึกต้นนี้ออกที่หลังหมู่แหมช่อดอกแหม มันเป็นตาได้กินหมากกินหน่วยบ่ล่ะพี่น้องเอ้ย นานได้ต่อน้ำนานได้แล้วนานได้เอา หน่อกล้วยมาลงนะพี่น้องเนาะ พี่หมวดว่าเอาปลูกไว้โลดบ่ต้องใส่น้ำก็ได้ดอกมันก็สิยังเด้อเนาะพี่น้องหญ้าหน้านี่แหม มันก็สิบ่ตายเบิดติ แค่แห้งๆแห้งแล้งเนาะจ้ะ กล้วยเครือนี่ อันนี้ก็บ่ออกหน่อเลยเนี่ยพี่น้องจ๋า กล้วยต้นนี้บ่ออกหน่อ ปลูกกล้วยบ่แตกหน่อ <laughs> ปลูกกล้วยบ่แตกหน่อแหมพี่น้องจ๋า เบิ่งดู มีผู้ใดเป็นคือเตยบ่ ซุมที่สั่งมาปลูกมาลงไว้ทางนี้ก็ตายเบิดพี่น้องจ๋า บ่ยัง โอ้ ซั่นเนาะ ถ้าสมัยแต่ก่อนเป็น ถ้าตากับยายพ่อกับแม่เนาะอยู่ เพิ่นก็สิว่าเตยเป็นคนมือฮ้อนนะพี่น้อง ปลูกอิหยังบ่ค่อยเป็นหมาก <laughs> สิแม่นความเพิ่นจั่งใดบุเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่ง คันว่าเป็นหมาก หมากนี่ก็เหี่ยวก็ลีบ ก็แห้งไปซื่อๆ บ่อ้วน อยู่ใกล้น้ำซื่อๆจ้ะ แล้วก็บ่มีหน่อพร้อมเด้อพี่น้อง เป็นต้นกล้วยที่บ่มีหน่อ ส่วนต้นนั่น กอนั่นแม่นน้องเต้ยที่ปลูก แตกหน่ออยู่จ้ะ แต่เต้ยปลูกบ่แตกหน่อพี่น้อง เต้ยปลูกบ่แตกหน่อแล้วเด้อจ้ะ เงือดไหล เนี่ยบรรยากาศแห้งแล้งหลายจ้ะ ทุ่งนาช่วงฤดูกาลนี้เนาะพี่น้องเนาะ ปวกก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น นี่ล่ะค่ะบรรยากาศช่วงนี้ นี่ แล้วก็มีอีกหลายๆท่าน อีกท่านหนึ่งที่แนะนำเรื่องการนั่น ไอ้ต้นมะพร้าวเนาะพี่น้อง เพิ่นให้เลาะไอ้นี่มันออก เยื่อมันเนี่ย กาบเป็นเยื่อมันตรงเนี่ย สีน้ำตาลมันตรงนี้พี่น้อง เยื่อออก ให้ตัดออก ให้กรีดออกจั่งซี้จ้ะ แล้วก็ใส่เกลือโรยติหือ เพราะว่าลาวว่ามันสิกันด้วงนะจ๊ะ เพิ่นว่ามันสิกันด้วงนะพี่น้อง อู้ย พี่น้อง หำ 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 บ่แม่นคำหยาบเด้อพี่น้อง อุ้ย หำบักมี่ พี่น้อง ว้า บักมี่เต็ม อุ้ย มันสิติดบ่เนี่ย มันสิมีลูกใดติดบ่เนี่ยพี่น้อง บักมี่พ่อใหญ่มอดติด ติด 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 หำ แต่ว่าหำคือหลายแท้ มันสิเป็นหมากบ่เนี่ยจ้าพี่น้องจ้า เดี๋ยวมารอลุ้นกันสองช่อนี้เนาะ ช่อนี้กับช่อนี้เนาะพี่น้อง นี่มันสิเป็นหมากบ่พี่น้อง มันสิติดหมากบ่ รอลุ้นกันจ้า เอ้ย นี่ช่อน้อยๆ แต่ว่าสองช่อนี่ ถ้าติดก็สิติดสองช่อนี่แหละจ้ะพี่น้อง อันหนึ่ง สองช่อนี่ เออค่ะ มื้อนี้มารอเห็นหำบักมี่บัดเนี่ย เอาค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่มีหยังหรอกจ้า มาเลาะอันทุ่งไร่ทุ่งนาคือเก่าจ้า เอาขอบคุณ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงจ้า FC ลาวอิง FC พ่อคำมอส FC ของศิลปินทุกท่านในทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงจ้า อยู่ดีสำบายร่ำรวยเงินทอง สุผู้สุคนจ้า สวัสดีจ้า